ร้องโทษไม่ได้นะ เองรู้ป่ะเนี่ยคือหางของเองเออ
คลิปนี้ยอดวิวต้องเยอะรับประกัน นี่
กัดมันเลยนี่มันอยากวุ่นวายนี่นี่มันอยากมาพันจมูก นี่นี่นี่เออ เองก็
เก่งจริงก็มาอีกดิเออมาดิ
นี่นี่ นี่
เฮ้ยเอ็งอย่าหนีดิ
นี่นี่
จะหนีเหรอจะหนีเกี่ยวไว้
นี่นี่
เอ้ย
เกี่ยวไว้
นี่เอาให้อยู่
เอ้ยมันหนี
นี่
เอ้ย
นี่กัดให้ตาย เออนี่
เอ้ย
นี่มันสู้มันสู้กัดมันให้ตายไปเลยเออ
มันรู้ไหมว่ามันคือหางของมันนะ มันอาจจะไม่รู้ก็ได้
มันรอพ่อแย่เห็นป่ะ
นี่
รอพ่อแย่หาง
มองหน้าใหม่
เออดี ไม่เปลืองนะไม่เปลืองไม่เปลืองของเล่น
เออ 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 เออกัดมันเลยนี่นี่เออ เออมันกระดิกอยู่มันกระดิกเอายังไม่ตาย กัดมันกัดมันนี่ นี่ นี่เออมันกระดิกอยู่
เอ้ย
มันก็เด็ก
เออเออ
มัน
มันยังไม่ตายเลยจัดการมันเร็ว
มันเริ่มตั้งสติได้แล้วว่านี่หางตัวเอง
เออ
เหมือนมันเป็นคน control หรือเปล่านะ
เออ เออ
ความรู้สึกช้ามาก
อืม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 
แล้วมันกัดงับเนี่ยไม่รู้สึกว่าตัวเองเจ็บจี๊ดๆบ้างหรือไง เนี่ยยันอีกด้วย
นี่นี่เออ
มันก็กัดจริงจังอยู่นะ
มองหน้าใหม่ <laughs> ก็ไม่รู้เรื่อง
เนี่ยมันดันมันยัน
เออเออ เออยันใหญ่ยันหางตัวเอง
ใหญ่
เออเออกระดิกได้เออเออมันกระดิกอยู่เลยจัดการมันเลย
มันยังไม่ตายเลย
เออจัดการมัน เออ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  นี่เออ เออเออ
กินแถวไหนอ่ะ